ห้าอันดับไก่เก่งติดตาเซียนประจำเดือนสิงหาคมนะครับจะมีตัวไหนกันบ้างไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับอย่างเป็นทางการ คุณม็อบนะครับสมุนไพรไก่ชนนะครับ สองนะครับเป็นขมิ้นเพชรศิลาสามนะครับเป็นสมุนไพรนะครับของพี่ขวัญนานาภาคนะครับมหาชัยฟาร์มสี่เป็นดรเซฟนะครับรักษาภายในนะครับ
ห้าอันดับไก่เก่งติดตาเซียน
อันดับที่ห้านะครับจะเป็นเจ้าเพชรพยาธรนะครับของชอโชคเจริญเก้าแปดนะครับแชมป์ เอ็ม สองเวทีนะครับสองเดือน สองแชมป์นะครับก็ล่าสุดยังหาเนื้อคู่จะแข่งขันต่อนะครับก็ใครได้ดูบ้างนะครับล่าสุดแชมป์ หก เอ็ม นะครับที่ไก่ทองอินเตอร์นะครับก็ถือว่าฉายสวยเลยทีเดียวนะครับสองอันก็ ขาดนะครับ เข้ายกสามมาได้ได้พักหนึ่งนะครับก็ชนะนะครับก็เป็นไก่ครบเครื่องอีกตัวนะครับล่อๆถอยๆยุกยุกเตะนะครับแข้งโคตรคมโคตรดีส่วนอันดับที่สี่นะครับจะเป็นเจ้า เมนูของอังยี่นะครับหรือวิหารเซียนนะครับตัวเก่งภาคเหนือนะครับล้มแชมป์ ตัวดังนะครับล้มเจ้าจอมโหดนะครับของพี่หนุ่มเชียงใหม่นะครับก็เป็นไก่ทางดีอีกตัวนะครับทางดีแข้งคมนะครับก็ หก เอ็ม ล่าสุดถือว่าฉายสวยเลยทีเดียวนะครับตีไม่ให้สู้เลยนะครับก็ใครที่ชอบไก่เหลี่ยมแข้งคมตัวนี้น่าติดตามอีกตัวนึงนะครับอันดับที่สามนะครับจะเป็นเจ้า เด่นสำโรงนะครับของเพชรสำโรงล่าสุดก็ล้มแชมป์ เอ็ม นะครับที่ไก่ทองอินเตอร์นะครับอันเดียวนะครับอันที่สองเข้ามาก็ไม่สู้นะครับก็เป็นไก่ชนดีนะครับ ผากเร็วสโลว์นะครับตีเข้าจัดนะครับเบียดเบียดนะครับช่วง สิบถึงสิบห้า นาทีนี่โคตรเบียดนะครับพอไปไปนะครับได้ สองสาม แข้งนะครับถนัดถนัดชุดเดียวนะครับเอาอะไรไม่ได้เลยนะครับก็อันเดียวล่อไปห้าสิบช่วงตัวนะครับอันสองก็เข้ามาไม่สู้เก็บชัยชนะได้อย่างสวยงามนะครับสำหรับเจ้าเด่นสำโรงอันดับที่สองนะครับเจ้าแวมไพร์นะครับของเสียเลาะเกษตรอีสานนะครับก็ โชว์สวยโคตรสวยนะครับล่าสุดก็ย้ายบ้านนะครับกลับสู่ เสียโอนะครับสิงห์ดงด้วยสินสอด สองจุดห้า เอ็ม นะครับก็ตัวนี้เป็นลูกเกิดนะครับของเสียเลาะพ่อนะครับคือเจ้าบิ๊กอุยแม่จะเป็นจิมมี่ไว้นะครับบวกคู่เกิดแสนลักนะครับก็ล้มแชมป์ล้มตัวดังในโลกโซเชียลนะครับเจ้าซุปเปอร์เล็กก็โคตรพม่า ชนปะก๋อยอีกตัวนึงนะครับเสียหมิงนำเข้ามาด้วยสินสอด หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับก็ โคจรมาตรงกันนะครับกับเจ้าแวมไพร์เป็นไก่เป็นไก่ไก่หนุ่มนะครับชนะสวยขึ้นมาท้าชิงแชมป์นะครับก็โชว์สวยเลยทีเดียวนะครับปล่อยหางเข้าไปนะครับแรกๆนะครับเจ้าแวมไพร์นะครับก็โดนเยอะพอสมควรนะครับก็ ตื้นนะครับกลับมาเป็นเป็นรองด้วยซ้ำนะครับพอตั้งตัวได้นะครับเข้าติดประกบติดนะครับสโลว์ไม่กี่แข้งนะครับข้ามมาอยู่ฝั่งเจ้าแวมไพร์ยาวๆนะครับพม่ามีอาการจุกนะครับพอจุกปุ๊บนะครับได้ช่องนะครับได้ถนัดยอมๆหลังนะครับโอ้โหสโลว์ร้องทั้งสนามนะครับก็เก่งนะครับสมคำล่ำลือนะครับโคตรปากก๋อยอีกหนึ่งตัวนะครับที่ โคตรสโลว์สโลว์ทุกแข้งนะครับและตีเข้าที่สุดอีกตัวนึงนะครับก็ ยินดีกับทีมงานเสียเลาะด้วยนะครับส่วนใครอยากติดตามนะครับเจ้าแวมไพร์ ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่เสียโอสิงห์ดงฟาร์มนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับเจ้าฟ้าคำรามของน้องลิชานะครับแชมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็ม นะครับก็เป็นประวัติศาสตร์ไก่ชนเลยนะครับตั้งแต่รู้จักไก่ชนมานะครับหรือเล่นไก่ชนมานะครับนัดนี้คือบิ๊กแมตช์ที่สุดแล้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็ม ถูกคู่ถูกซุ้มนะครับเจอกับเจ้ากอดเต่านะครับของพี่หนุ่ม พยัคฆ์แดนเหนือโคตรคมนะครับแล้วรอดนะครับขยับนิดๆนะครับเปิดขึ้นนะครับแข้งคมมากนะครับก็เพียงพั้มให้ไม่ได้นะครับเพียงพั้มและยำให้จำบ้านเลขที่ไม่ได้เลยนะครับก็เก่งสมศักดิ์ศรีนะครับเจ้าเกาะเต่าก็โคตรไก่อีกตัวนะครับแต่พลาดก่อนนะครับโดนก่อนก็เลยเป็นทางด้านเจ้าฟ้าคำรามนะครับทำได้ดีกว่านะครับก็ตอนนี้ฟ้าคำรามก็ย้ายสู่พี่เฉิมนะครับหนุ่มลงหมี่นะครับด้วยสินสอด หกจุดห้า เอ็ม นะครับโอ้โหเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ค่าตัวสูงที่สุดในวงการไก่ชนนะครับเจ้าฟ้าคำรามนะครับทางดีแข้งคมมานะดีขยันครบเครื่องในตัวเดียวนะครับใครที่ชื่นชอบฟ้าคำรามไปติดตามได้ที่พี่เฉิมหนุ่มลงหมี่เลยนะครับ และนี่ก็คือห้าอันดับไก่เก่งประจำเดือนสิงหาคมนะครับหรือพี่ๆคิดว่ามีตัวไหนนะครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมตัวลายไก่ชนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไก่ยกทรงเปิดเอา